สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคน ผู้ติดตามฮานอย เป็นจังได๋ร่ำรวยกันแน่บ่มื้อหน้าบ้านนี่พี่น้อง ดีใจนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำอยู่ ฮานอยมื้อวานนี่ มีเข้าอยู่หน่อยหนึ่ง เป็นตัวกลับพี่น้อง เข้าเจาะเลยพี่น้อง 54 เป็น 45 อยู่พิเศษเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ติดตามก็เห็นอยู่ดอก คันผู้ใดรวยแล้วได้แล้วกะมาเชียร์ให้เป็นกำลังแรงใจปู่แน่เด้อ เขามาแชร์ เขามาคอมเมนต์ให้แน่ ฮานอยเก่งๆ นี่พี่น้อง บ่หลุดจักเทื่อ หลุดก็โดนๆ พี่น้องเอ้ย หลุดเทื่อหนึ่ง แต่ว่าล้นกระเป๋าแล้วล่ะ จั่งมาหลุดมื้อเดียว จั่งซี้ ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ คือว่าเต็มแล้ว เต็มกระเป๋าแล้ว ก็มาหลุดมื้อเดียวก็บ่หลุดหลาย มื้อรุ่นมาก็มาเต็มคือเก่า คืนมาคือเก่า กู้คืนได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ฮานอยหลุดไปสอง ได้สามหลุด ได้เข้าเจาะหนึ่ง ได้เจาะหนึ่งกับสามหลุด ถือว่าเดินดีพี่น้อง ของฮานอยนี่ เข้าสี่ ฮานอยมีห้าละ เข้าสี่จั่งซี้ก็ได้แล้ว สำบายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เซียนวิ่งเซียนแล่นทั้งหลาย เซียนจับเซียนเจาะ ไปกันดีได้หมด ผู้เข้ามากะเป็นกำลังแรงใจให้ปู่แน่เด้อ ผู้เข้ามาแล้วผู้เข้ามาหลังกะกดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ฮานอยดีๆ รายการเก่งๆ ก็มีหลายรายการอยู่พี่น้อง มีทุกรายการนั่นล่ะเก่งๆ แต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดกันเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเป็นของคำนวณ คำนวณออกมาแล้วลางเทื่อก็เข้าเต็มๆ ลางเทื่อก็หลุดไป ก็เป็นธรรมดา เป็นเลขคำนวณออกมา ลางเทื่อก็หนีไปจักหน่อย เบียดเบียดกันหั่นล่ะพี่น้อง คันว่าเข้าตัวกลมก็เข้าตัวสำรองหั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ คู่วิ่ง นักวิ่งทั้งหลายเบิ่งคู่วิ่งให้ดี บางทีก็เข้าสองตัวแต่บ่กอดกัน เป็นของไผของมัน แต่ว่าหากได้เทิงบนเทิงล่างโลดน่ะนะ คันเข้าสองตัว บางเทื่อก็กอดกันมาคู่หนึ่ง ออกแยกออกคู่หนึ่งจั่งซี้ แยกออกตัวหนึ่งจั่งซี้ กอดกันแล้วก็แยกออกตัวหนึ่งจั่งซี้ ก็เป็นสองลูดจั่งซี้แม่พี่น้อง ตัวเก่งหั่นละ คู่วิ่งนั่น คัดสรรมาดีแล้ว แต่ว่าลางเทื่อก็กลมผิดโตจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เป็นตัวสำรองนะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดา การมักส่วนตัวของปู่ ปู่ก็กลมปับจั่งซี้นะ กลมตัวบ่ออก ไปตัวสำรองนะพี่น้องเนาะ เอาเว้าหลายใหญ่ห้างไปและบ่ เวลาไปโดนแล้วเนาะ เว้าให้พี่น้องเข้าใจนั่นละ ผู้มาใหม่ก็สิบ่ทันเข้าใจเนาะแม่นบ่เอามาเบิ่งวันที่17พี่น้องบัดนี้ เบิ่ง16ก็เบิ่ง17ต่อ ที่17พฤศจิกายน 2567เฉพาะ กิจ จับคู่เลยพี่น้องเฉพาะกิจเก่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยหลุดปานใด จับคู่25 82 27วิ่ง 27วิ่ง วิ่ง27กลม27ล่อง82ล่อง25คู่วิ่งเด่น2ล่อง7เบิ้งดีๆพี่น้องคู่วิ่งคู่เก่งแหละพี่น้อง บางเทียก็ไปเข้ายุคคู่ ล่องพลว่า ก็อย่าถิ่มเด้อล่องก็ได้จับไว้เมด สามคู่พี่น้องว่าหลายว่าจับให้หลายดอก จับให้สามคู่ กาชาด จับคู่ จับคู่ 50 70 97 วิ่ง สุดกาชาดนี่เก่งหมดทุกคู่เด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ ทั้งสามคู่นี่ล่ะ เขาเก่งให้หมดทุกคู่ วิ่ง 9 7 ข้าตะบอกก็สิเขียนผิดไป ได้หมดทุกคู่นี่ ตามสายตานะพี่น้องนะ เบิ่งดีๆ สุดนี่ล่ะ วิ่ง9 7กลม9 7เป็นพระเอกได้หมดทุกคู่ ล่อง70ล่อง50คู่วิ่งเด่น7ล่อง9พิเศษ จับคู่ จับคู่ 41 59 94วิ่ง 94วิ่ง วิ่ง94กลม94ล่อง59ล่อง41กูวิ่งเด่น4ล่อง9 พิเศษแล้วก็ปกติพี่น้อง ปกติ ปกติจับคู่ 90 93 92 วิ่ง 92 92 วิ่ง กลม 92 รอง 93 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 VIP จับคู่ 6 9 8 4 3 8 วิ่ง 38 วิ่ง 38 กลม 38 รอง 84 รอง 69 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 8 กลุ่ม 66 934 982 238 ไล่ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ปู่แน่ เป็นกำลังใจให้ปู่แน่ เข้ามาเบิ่งหลายๆ ให้ช่องปู่ช่องน้อยช่องน้อยๆ ให้มีคนเบิ่งหลายๆ แน่พี่น้อง มีหมื่นมีพัน มีหมื่นมีพันคือเพิ่นแน่เด้อ บ่มีรายได้หยังนี่ บ่ได้ทันได้สร้างรายได้หยังนี่ นี่พี่น้อง ชวนกันมาเบิ่ง ให้สร้างรายได้แน่ๆ เอามาเบิ่งวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ฮานอยเฉพาะกิจพี่น้อง จับคู่ 25 82 27 วิ่ง 27 กลม 27 รอง 25 รอง 82 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 7 กาชาด 50 70 97 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 50 รอง 70 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 พิเศษ 41 59 94 วิ่ง 94 กลม วิ่ง 94 กลม 94 รอง 41 รอง 59 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 9 ปกติ 90 93 92 วิ่ง 92 กลม 92 รอง 90 รอง 93 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 VIP 69 84 38 วิ่ง 38 กลม 38 รอง 69 รอง 84 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 8 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่แหน่เด้อ กดกระดิ่งติดตามให้ผู้เข้ามาใหม่ กดติดตามไว้ผู้เข้ามาใหม่ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินนองทองไหล เงินไหลนองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่ ชุดนี้กับมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี